สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผม Holland Ezy คุยง่ายสบายอารมณ์นะครับ วันนี้เราอยู่ในช่วง รีวิว reaction my นะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า The Escapists 2 นะครับ วันนี้ผมจะมา reaction ตัวเองเล่นเกม The Escapists 2 นะครับ ก็เกมนี้เป็นเกมแหกคุกนั่นเองนะครับ ซึ่งผมจะไม่ได้เล่นแบบเป็นแหกคุกนะครับ ผมจะเล่นเป็นแบบเลื่อยเปื่อยตามอิสระนะครับ โดยคลิปส่วนใหญ่วันนี้ก็จะเป็นการแนะนำว่าเกมนี้มันมีอะไรบ้าง gameplay ของมันเป็นยังไงนะครับ แล้วมันน่าสนใจขนาดไหน เหมาะกับคนเล่นประเภท เหมาะกับสายคนเล่นเกมประเภทไหนนะครับ ก็ถ้าพร้อมจะไปดู reaction ที่ผมเล่นกันแล้วก็ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในหน้าตัวเกมนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของ option นะครับ ที่เราสามารถมาปรับได้ว่าเราจะควบคุมแบบไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วก็มีพวกแบบวิธีเล่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเราสามารถปรับแต่งตัวละครได้ถึง 10 ตัวนะครับ ว่าเราอยากจะเลือกเล่นตัวไหนนะครับ เราเลือกได้ว่าเราอยากเล่นตัวไหนแล้วเราสามารถปรับได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแมปนะครับ และแผนที่ของตัวเกม ซึ่งมันจะมีอยู่ทั้งหมด 10 แมปให้เราเล่นนะครับ และแมปแรกเนี่ยมันจะเป็นฝึกสอนนะครับ ดังนั้นผมจะไปเล่นแมปที่ 2 เลยนะครับ ก็ผมจะเริ่มทำการกด New Game นะครับ และตอนนี้ผมก็ทำการเลือกนะครับว่าจะให้บอทเนี่ยนะครับ มันเล่นตัวละครแบบไหน คือตอนแรกมันมีให้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราสามารถมาปรับแต่งตัวละครได้ตามใจชอบอีกทีนึงนะครับ คล้ายๆกับตัวละครที่เราจะเลือกเล่นเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้ปรับเอาหน้ากากซอมบี้นะครับ มาใส่ให้กับตัวละครเนาะ ก็จะมีให้ปลดล็อกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้ากากฟักทอง แม่มดหรือว่ากวางเรนเดียร์นะครับ แล้วก็มี อันนี้มันจะอยู่ในหมวดของหมวกนะครับ ใช่ใช่ แล้วผมก็เนี่ยนะครับ คือมันจะมีตัวละครประมาณนี้เนาะ ซึ่งบอกเลยว่าเยอะมากนะครับ อันนี้คือผมกำลังจะเปลี่ยนชื่อตัวละครนะครับ ผมอยากให้มีตัวละครเสกโลโซอยู่ในเกมนะครับ เอาพี่เสกมาด้วยนะครับ ติดคุกข้อหาอะไร ติดคุกข้อหายิงปืนขึ้นฟ้านะครับ จำคุกไม่เกิน กี่ปีก็ไม่รู้ ตัวละครนี้นะครับ มันดูหล่อเกินใช่ไหม ผมก็จะปรับครับ ปรับให้มันไม่ให้หล่อกว่าเรา โดยผมจะปรับเป็นตัว เป็นคล้ายๆ AB normal AB normal นะครับ ใช่ ถูกละ หน้าเหมือนมากครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ เขาเรียกอะไรวะ ตัวเลือกตัวละครนะครับ เลือกได้ตั้งหลายตัวเลย แล้วผมเลือก นั่นแหละครับ ตัวละครผมเอง ที่เพิ่งตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ ก็คือชื่อว่า ตัวละคร Easy ผมพูดผิด ไม่ใช่ผิด ผมพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็เป็นการ reaction ครั้งแรกๆของผมนะครับ มันก็อาจจะมีแบบพูด วกไปวนมานิดนึงนะครับ ก็ต้องทำบ่อยๆ คลิปที่แล้วผมเห็นมีปัญหาทางด้านของ เสียงเกมนะครับ ค่อนข้างที่จะ ดังเกินไปนะครับ แต่คลิปนี้นะครับ ผมรู้สึกว่า ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า ลืมไปว่าตอนอัปโหลดมันใช้ในนั้นอยู่แล้วไม่เป็นไร โอเคอันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของการที่เข้ามาแบบ แนะนำและสอนเรานะครับว่า คือทุกๆครั้งที่เราจะเข้าแมปเนี่ยทุกคน มันจะมีให้เรา สำรวจนะครับ ก็จะมีผู้นำนะครับ มาสำรวจว่า ตรงนี้จะมีตรงนี้นะ เป็นส่วนของตรงนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบมีตัวละครที่ชื่อโรบินสันนะครับ เขาจะมาแนะนำเรา ทางออกไม่แนะนำให้เรา แนะนำวิธีการว่าเราจะออกยังไงให้ไปหาเขา นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ แล้วแต่เราว่าเราจะทำหรือไม่ทำนะครับ อย่างที่ผมบอกในต้นคลิปนะครับว่าคลิปนี้ผมไม่ได้จะมาออกคุกนะครับ แต่คลิปนี้ผมจะมาเล่นแบบสเปะสปะเลย คือเน้นการแบบ เล่นฟรีๆล้วนๆ ต่อยตี ทำอะไรไปเรื่อยเปื่อยอะครับ ตามใจอิสระที่เราอยากจะเล่น ดังนั้นนะครับ how to ของคลิปนี้มัน ไม่น่าจะค่อยมี น่าจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ นอกจากว่าเกมเพลย์เป็นยังไง ระบบการเล่นมีอะไรบ้างเท่านั้นนะครับ แต่ option ที่ผมไม่ได้ใช้ใน คลิปนี้นะครับ คือ option การ craft นั่นเอง เพราะผมไม่ได้ตั้งใจจะออกจากคุกก็ไม่รู้จะ craft ของไปทำไมนะครับ จริงๆเราสามารถ อ่านหนังสือได้นะครับ เกมนี้ อ่านหนังสือให้ความรู้มัน ขึ้นประมาณสัก 70-80 นะครับ เราก็จะสามารถ craft ของได้ตามที่เขากำหนดไว้นั่นเอง นะครับ ก็ตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงเวลาของการเข้าแถวนะครับ ก็เข้าแถวประมาณตอน 7 โมงใช่ไหม แล้วมันก็จะเสร็จตอน 8 โมงนะครับ ตอนนี้เราก็เข้าแถวกับเพื่อนอยู่นั่นเอง ตัวละครคือแบบ เยอะนะ ถ้าเป็นออนไลน์นี่แบบวิ่งกันวนตายแน่นอนครับ ผมบอกเลย แล้วคุกเกมนี้มีขนาดใหญ่นะครับ พอสมควร ก็ตอนนี้นะครับ ผมกำลังจะ รอต่อแถวซื้อข้าวกินนะครับ คล้ายๆกับเราไปโรงเรียนนะครับ เราก็อยู่คนสุดท้ายไว้นะครับ เวลาเราไปยืนตรงชื่อแล้วเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ ก็คือเขายังมีมิตรภาพกับเราอยู่นะครับ ไม่ใช่มิตรภาพเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขายังไว้ใจเชื่อถือเราอยู่นะครับ ตราบใดที่มันไม่ขึ้นแดงอ่ะ ยังโอเค ถ้ามันขึ้นแดงปุ๊บ มันแปลว่าตัวละครตัวนั้นนะครับ เกลียดเรา เขามีสิทธิ์ที่จะมาต่อยเราได้นะครับ ซึ่งเกมนี้ใช่ครับ เราสามารถต่อยคนไปเรื่อยในเกมได้นั่นเอง แม้กระทั่งตำรวจหรือว่ากาดนะครับ ผู้คุม จริงๆมันคือผู้คุมนะครับ แต่ผมชอบ ติดว่ามันคือตำรวจอะ ชุดมันเหมือนตำรวจประเทศไทยอะ ไม่ตำรวจประเทศไทยมันชุดดำไม่ใช่เหรอช่างมันเถอะ นะครับ แต่เครื่องแบบแบบเนี้ย ผมมองว่ามันเป็นตำรวจเนี่ย ที่มันคือผู้คุมนะครับ แล้วผมก็ เดินเข้าไปไหนวะ เดินเข้าเดินออกนะครับ สำรวจบริเวณว่ามันมีอะไรบ้าง อ๋อ ตอนนี้นะครับ คือผมเนี่ย ค่อนข้างที่จะอ่อนแอในประสิทธิภาพของด้านร่างกายนะครับ ผมจึงต้องการไปยิม เพื่ออะไร เพื่อจะ ออกกำลังกายนั่นเองนะครับ ก็เห็นไหมครับว่าค่าความแข็งแรงของเราเนี่ย พละกำลังของเราเนี่ย อยู่ที่ 40 ต้นๆนะครับ แล้วผมจะต้องปั๊มไปจนถึง100หรือไม่จำเป็นก็ได้ครับ เอาตามแบบพอดีพอดีก็ได้ สัก 70-80 ก็เหลือกินแล้วนะครับ เราก็น่าจะพอสู้กับ ชาวบ้านแล้วก็ตำรวจได้บ้างนะครับ ชาวบ้านที่ผมพูดถึงนี่คือโจรด้วยกัน เพื่อนร่วมคุกนะครับ ก็ผมก็จะปั๊ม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 กดปั๊มปั๊มไปเรื่อยๆนะครับ วิธีการก็นั่นแหละครับ ให้มันตรง3จุดเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ออกมา เขาเรียกว่าอะไรวะ ร่างกายผมพร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้ผม สามารถที่จะมาต่อยตำรวจแป๊บๆก็น็อกแล้วนะครับ แต่ถ้าเจอตำรวจ2 3 4 คน สัก3คนขึ้นไปนี่ผมไม่รอดนะครับ 2คนนี่ยังพอแบบกาดไหวอยู่นะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการเอา ชุดและอาวุธของตำรวจมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ ไปดูของเกี่ยวกับตัวละครตัวนั้นนะครับ ว่าเขามีอะไรบ้างนั่นเอง บางตัวละครนะครับมีของขายนะครับ ที่เป็นเหรียญเหลืองๆที่ลอยอยู่บนหัวครับ โอ้โหตอนนี้ผม โดนแล้วว่ะ โดนพวกตำรวจนะครับ มาทำการ นั่นแหละครับโดนบี้แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือเราเวลาเราไปหาเรื่องตัวละครตัวไหนเนี่ย ก็ต้องระวังด้วยนะครับระวังตำรวจมันจะมา ทุบเราแบบนี้ ซึ่งพอเราตายหมอพยาบาลหรือว่าหมอเนี่ย ก็จะทำการอุ้มเรามาห้องพยาบาลนั่นเอง แล้วเราก็ต้องมานอนพักฟื้นสักแป๊บหนึ่งนะครับ ผมแนะนำว่ารีให้เลือดเต็มเลยดีกว่า ค่อยลุกมานะครับ ไม่งั้น energy หรือว่าเลือดเรามันจะไม่เพียงพอต่อการ เล่นต่อนะครับ มันอาจจะต้องรอนานนั่นเอง การพักฟื้นจะช่วยให้ไวกว่าอันนี้คือ job time นะครับเวลา job time เนี่ย เป็นเวลาที่เรานะครับ จะสามารถหางานเสริมได้นั่นเองนะครับ ซึ่งงานเสริมมันก็แล้วแต่ว่า ศักยภาพหรืองานอะไรของเราพร้อมไหม อยู่ที่ตัวเราของตัวละครในเกมนะครับความแข็งแรงค่าสมองอะไรนะครับซึ่งแต่ละงานเนี่ย จะได้รับเงินที่แตกต่างกัน เสียงเมื่อกี้ก็ ยังไม่ได้ทำงานนะครับยังไม่ได้สมัครงานอะไรก็ไปนั่งรอคน เรียกว่าผู้เยี่ยมญาติอ่ะ ผู้เยี่ยมอ่ะนะครับเขาก็จะมาพูดคุยกับเราแล้วก็จะให้เงินเราประมาณ10เหรียญนะครับ ใช่ให้เงินเรา10เหรียญแล้วก็ตอนนี้นะครับเวลา exercise time นะครับเป็นเวลา3 โมง คือเราจะต้องออกกำลังกายนะครับแล้วผมมาทำอะไรเนี่ย มาหลบซ่อนอ๋อ ใช่ละตอนนี้คือผม ไปเอากุญแจจากตำรวจนะครับ คือสาธิตว่า ต่อให้เราเนี่ย หลบซ่อนเนียนแค่ไหนนะครับ เราก็จะไม่สามารถหลุดพ้นจาก สุนัขของ กรมนี้ได้นั่นเองนะครับ ของคุกนี้นั่นแหละเรียกง่ายๆว่าของคุกนี้ สุนัขของคุกนี้นะครับเราไม่สามารถไปต่อยมันได้ครับ ทุกแมปเลยนะ ทุกๆแมปเลยของเกมนี้ เราไม่สามารถไปทำร้ายสุนัขได้นะครับและสุนัขมันจะ กัดเราอย่างโหดเหี้ยมเลยครับแป๊บๆคือเราตายนะครับไม่ว่าคุณจะเลือดเยอะแค่ไหนคุณก็ไม่สามารถต่อกรกับหมาได้นะครับ หมามัน เขาเรียกว่าอะไรนะอมตะ ครับใช่ครับมันไม่มีวันตาย แล้วเราก็มีทางต่อยมันโดนนั่นเอง ตอนนี้นะครับผมก็ชอบไปสร้างเรื่องนะครับโดนตำรวจไล่อีกแล้ว ตอนนี้นะครับผมก็วิ่งหนีตำรวจอยู่ครับ แล้วก็รู้สึกว่าโดน5ดาวรู้สึกว่า หมาไล่อีกแล้วหรือเปล่าครับ ใช่ครับตอนนี้เหมือนโดนหมาไล่อีกแล้วแล้วตอนนี้ผมก็ เข้าไปอยู่ในตู้เก๊ะนะครับ แล้วผมก็ซ่อนอยู่ เหมือนจะเนียนนะครับแต่ว่าสุดท้ายนะครับ หมาก็วิ่งมาอยู่ดีนะครับ ส่วนใหญ่นะครับหมาวิ่งมามี2กรณีกรณีแรกคือ เราไปปล้นกุญแจตำรวจ แล้วหมามันจะใช้วิธีการดมกลิ่นนะครับ แล้วมันตามตัวเราเจอนั่นเอง เราจะไม่มีทางที่จะเอากุญแจของตำรวจล้วนๆมาใช้ได้นานๆนะครับ เราจะต้องใช้วิธีการ คราฟแม่กุญแจมาก่อนนะครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันโคตรวุ่นวายมันจะต้องหาดินเหนียวหาอะไรอีก มา คราฟซ้อนคราฟซ้อนคราฟซ้อนกันประมาณ3ชั้นนะครับกว่าจะได้ บอกเลยว่าต้องใช้เวลาการเล่นค่อนข้างนานนะครับ มันไม่เพียงพอต่อการรีวิวนั่นเอง ตอนนี้นะครับผมรู้สึกว่าผมจะหนีการเข้าแถวของเกมนะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้หมาไล่ได้เช่นเดียวกัน ตอนนี้นะครับตำรวจวิ่งไล่อยู่นะครับก็รู้สึกว่าตำรวจมันจะวิ่งหาเราไม่เจอเลยนะครับ ซึ่งผมวิ่งเร็วกว่า stamina ผมพร้อม ก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ จากหมาเลย มันก็มาน็อกเราอยู่ดีนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้สลบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วพยาบาลก็ต้องอุ้มผมไปเหมือนเดิม ตามระเบียบนั่นเองนะครับ คราวนี้นะครับไม่ได้อุ้มไปรักษานะครับแต่เขาอุ้มเราไปห้องขังเดี่ยวนั่นเอง ซึ่งห้องขังเดี่ยวนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเฉพาะกรณีที่เราหนีแถว กับทำของใช้ของเกมเนี่ยเสียหายนะครับ ของที่เอาไว้แบบ ป้องกันไม่ให้นักโทษแหกคุกครับสมมุติว่าถ้าเราทำรั้วขาดไปแล้วไม่ได้ซ่อม ถ้าเราขุดดินไว้แล้วไม่ได้เอาดินไปโปะทับ ก่อนที่เราจะยังไม่ได้ออกไปอย่างเงี้ย ถ้ามันเจอเราโดนนะครับ ถ้ามันตรวจพบเจอว่ามีผิดข้อผิดปกติสงสัยเนี่ย เราจะโดนหมาไล่ แบบเมื่อกี้เลยนะครับ ซึ่งมันมี หลายเหตุผลผสมกันนะครับ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับก็ รอมันล็อกดาวน์เสร็จนั่นเองนะครับแล้วเราก็จะทำการนอน แล้วผมก็จะดูใต้เกตตัวเอง เสียงจิ้งจกร้องนะครับไม่มีอะไร ไม่แน่ใจว่า ท่านผู้ชมได้ยินหรือเปล่านะครับโอเค ช่างมัน นะครับผมก็เอาของที่ผมพอที่จะหามาได้นะครับทำการใส่เก๊ะไปอย่างนั้นแหละนะครับ save นี้ไม่ได้จริงจังอะไรมากนะครับแค่มารีวิวให้ทุกท่านดู gameplay เฉย อันนี้คือเป็นการแบบเราสามารถขึ้นโต๊ะได้นะครับ เพื่อจะเอาเขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้ประแจไม่ใช่ประแจไขควงอะนะครับ มางัดท่อได้นะครับ งัดช่องแอร์ เอาไขควงมางัดช่องแอร์แล้วก็ มุดท่อออกไปได้นะครับ แล้วแต่ว่าใน map นั้นมันจะมีทางออกหรือเปล่า ในทางนั้นนะครับ ตอนนี้ผมก็ จะไปดวลสู้กับ ใช่ครับผมไปต่อยมันก่อนเว้ยแล้วให้มันอะมาต่อยผมต่อหน้าตำรวจ ตำรวจจะช่วยเราเว้ยอัตโนมัติ แต่ถ้าเราไปปล้นของมันอะ ไปปล้นกระบองมันนะครับเมื่อกี้ผมไปปล้นไอ้ ไม้กระบองของมันนะครับ ผมเลยโดนตำรวจไล่นั่นเอง แล้วไม้กระบองนะครับเป็นของที่ผิดกฎหมาย ผิดกฎในเกมนะครับของผิดกฎในเกมนี้นะครับ จะมีอยู่ที่เป็นสีแดง ของสีเขียวคือ ใช้ได้ไม่เป็นไรแต่ของสีแดงคือ อันตรายนั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็กำลังจะไฟกับตำรวจนะครับตอนนี้เลือดผมอยู่แบบใกล้ตายแล้วโอ้ตำรวจมันก็นิดเดียวแต่น่าเสียดายที่ผมประมาทไปหน่อยนะครับ ไปเดิมตำรวจมันฟาดล้มตาย แล้วก็รอพยาบาลมาอุ้มเหมือนเดิมนะครับ แป๊บๆมันก็มาแล้วแหละไม่นานเท่าไหร่ นะครับ โอเค มันอุ้มไปแล้วครับ อุ้มไปโคตรไกลเลยอะ โคตรไกลเลยทุกคน โอเคถึงห้องพยาบาลแล้วนะครับ คือผมไม่มั่นใจว่ามีส่วนไหนบ้างที่ผมอาจจะลืมพูดไปก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับ เพราะผมก็ไม่ได้จำรายละเอียดมาทั้งหมดนะครับเอาเท่าที่ อธิบาย gameplay ไปได้ นะครับ ตอนนี้ก็ นั่นแหละครับก็ไปกับมันไม่ได้ก็รู้เนาะ ก็ชอบไปหาเรื่องจังเลยนะครับ แล้วก็โดนพยาบาลอุ้มขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้นะครับผมคาดว่า ได้เวลาจบคลิปเป็นอันสมควรแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้ก็มันน่าจะมีเท่านี้นะคลิปเนี่ยใช่ไหม โอเคก็มีเท่านี้ก็จบคลิปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการดูผมเล่นเกม The Escapists 2 นะครับ ก็เกมนี้นะครับ มีราคาอยู่ที่300กว่าบาทนะครับในมือถือ ก็ถ้าใครสนใจนะครับก็ ลองไปหาซื้อเล่นกันได้นะครับ ผมบอกเลยว่าเกมนี้ มันคุ้มจริงๆทุกคน มันคุ้มนะถ้าเกิดว่าใครชอบเกมแนวแหกคุกแบบนี้ ชอบเกมแนวแบบป่วนคล้ายๆ GTA เราสามารถไปต่อยใครก็ได้ตามที่เราต้องการ แต่แค่ต้องระวังผู้คุมมันนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ต้องห่วงหรอกพอเราแบบฝึกฝนร่างกายจนเราแข็งแรงแล้วอย่างเงี้ย เราก็ไปต่อยมันตามอิสระตามที่เราอยากจะเล่นเลยนะครับ หรือใครอยากจะเน้นการผ่านคุกนะครับ ซึ่งคุกมีประมาณ10คุก10กว่าคุกนะครับ ไม่ต่ำกว่า10คุก ปัจจุบันนะครับในคอมผมไม่มั่นใจว่า น่าจะมีถึง15คุกแล้วมั้งนะครับ บอกเลยว่าเกมนี้เขาคอย พัฒนาตลอดเวลานะครับ ก็ไม่ได้หนีไปไหนเนาะผู้พัฒนา ก็อยากจะขอบคุณนะครับที่ เขาให้เกมดีๆ แบบนี้นะครับ คือ ขอขอบคุณนะครับที่เขาหาเกมดีๆ ให้เราเล่นแบบนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับ ก็ สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้เลยนะครับ สามารถให้กำลังใจสามารถติชมได้ทุกเรื่องเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ Holland Ezy คุยง่ายสบายอารมณ์ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ